สวัสดีครับ ผมแอดพันหมีโคราชนะครับ วันนี้ผมจะมาทำสปปลาวนะครับ ของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ให้ชมนะครับ ผมมีผมทำสูตรทั้งหมดสูตรลาวนะครับ มีทั้งหมด แปด สูตร เนี่ยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นสูตรมาตรฐานนะครับ แต่ว่าผมไม่เอาเดินย้อนหลังหลายงวดนะครับ เอาแค่งวดเดียว เพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะเอาไปเสี่ยงโชคได้แล้วนะครับ ถ้าสูตรเราเดินเดินต่อ สูตรที่หนึ่งนะครับ ได้หลักร้อยแปด หลักสิบแปด หลักหน่วยสอง แต้มสิบหน่วยสาม แต้มรวมสี่ สูตรที่สองนะครับ ได้หลักร้อยสอง หลักสิบสอง หลักหน่วยหก แต้มสิบหน่วยเจ็ด แล้วก็แต้มรวมแปด สูตรที่สาม หลักร้อยห้า หลักสิบห้า หลักหน่วยเก้า แต้มสิบหน่วยศูนย์ แต้มรวมหนึ่ง สูตรที่สี่ หลักร้อยเก้า หลักสิบเก้า หลักหน่วยสาม แต้มสิบหน่วยสี่ แต้มรวมห้า สูตรที่ห้า หลักร้อยหนึ่ง หลักสิบหนึ่ง หลักหน่วยห้า แต้มสิบหน่วยหก แต้มรวมเจ็ด สูตรที่หก หลักร้อยเจ็ด หลักสิบเจ็ด หลักหน่วยหนึ่ง แต้มสิบหน่วยสอง แต้มรวมสาม สูตรที่เจ็ด หลักร้อยเก้า หลักสิบเก้า หลักหน่วยสาม แต้มสิบหน่วยสี่ แต้มรวมห้า สูตรที่แปดนะครับ สูตรสุดท้ายได้หลักร้อยเจ็ด หลักสิบเจ็ด หลักหน่วยหนึ่ง แต้มสิบหน่วยสอง แล้วก็แต้มรวมสาม ทีนี้นะครับ เราก็มาดูหลักร้อยก่อนนะครับ ว่ามีชนเลขอะไรบ้างครับแถวนี้ เลขแปดไม่มีชนนะครับ เลขสองก็ไม่มีชน เลขห้าก็ไม่มีชน เลขเก้านะครับ หนึ่ง อ่า เก้าสอง ชนสองสูตรนะครับ เลขหนึ่งไม่มีชน เหลือ เหลือเจ็ดกับเก้านะครับ หลักร้อย เนี่ยครับ ต่อไปนะครับ หลักสิบ มีแปด มีสอง มีห้า มีเก้า มีหนึ่ง มีเจ็ด มีเก้า มีเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันกับหลักร้อยเลยนะครับ มีชนที่วงไว้แดงๆนะครับ มี มีเก้า มีเจ็ด ครับ สองสูตร ก็มันผมก็มาลงไว้นะครับ เจ็ดกับเก้า หลักสิบ ต่อไปหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็มีสอง มีหก มีเก้า มีสาม มีห้า มีหนึ่ง มีสาม มีหนึ่ง แต่มันชนนะครับ ชนแค่สองสูตรนะครับ มีสาม แล้วก็มีเลขหนึ่งนี่นะครับ ก็มาลงไว้สามหนึ่ง ต่อไปครับ แต้มสิบหน่วย สามเจ็ดศูนย์สี่หก สองสี่สอง อ่ามันก็จะชนเลขสี่นะครับคือแต้มสี่สองสูตร แล้วก็แต้ม สองสองสูตรนะครับ ผมก็จะมาลงไว้ตรงนี้นะครับแต้มชน ชนสี่กับชนสองนะครับ ต่อไปแต้มรวมนะครับ สี่แปดหนึ่งห้าเจ็ดสามห้าสาม ชนแต้มรวมนะครับมีเลขห้านะครับแต้มห้านะครับเนี่ยห้าหนึ่งห้าห้าสองแล้วก็สามหนึ่งสามสองผมมาลงไว้ที่ตรงนี้นะครับเป็นห้ากับสาม พอเราได้ ตัวชนครบแล้วใช่ไหมครับเราก็มาจับสิบหน่วยก่อนนี่ครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย เจ็ดเก้าคือหลักสิบสามหนึ่งก็คือหลักหลักหน่วย จับเป็นคู่ตรงๆก็จะได้ นะครับเจ็ดสามตัวนี้ แล้วทีนี้ก็ เจ็ดหนึ่งตัวนี้ จับตรงๆนะครับ ต่อไปเก้า ตัวที่สองครับหลักสิบตัวที่สองคือเลขเก้านะครับ จับเก้าสามตรงนี้แล้วก็มาเป็นเก้าหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วทีเนี้ยบางทีเราทำสูตรอ่ะ บางทีเราสูตรเราได้หลักสิบสองตัวเนี่ยมันมันก็อาจจะมาด้วยกัน แล้วก็ทำเอามาไว้เป็นตัวกันก็ได้นะครับ ตัวกันนี้ก็คือเจ็ดเก้าแล้วก็หลักหน่วย สามหนึ่งอ๋อก็มาเขียนเขียนกันไว้นะครับเป็นทั้งหมดหกหกตัวนะครับ ที่ว่าจะเราจะไปเสี่ยงดวงก็มีเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าสามเก้าหนึ่งสามหนึ่ง ทีนี้ เราก็มาทำบวกแต้มดูครับ เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์แต้มศูนย์ เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดก็คือแต้มแปดเจ็ดบวกเก้าเท่ากับหกก็คือแต้มหก เก้าบวกสามก็คือแต้มสอง เก้าบวกหนึ่งคือแต้มศูนย์สามบวกหนึ่งคือแต้มสี่ ทีเนี้ยตอนที่เรายังไม่ดูตัวตัวกันนะครับคือเราจะดูแค่สี่ตัวนี้ก่อน มีศูนย์มีแปดมีสองมีศูนย์ครับคือแต้มเข้าไปดูแต้มสิบหน่วยครับคือตรงนี้ แต้มสิบหน่วยเราได้สี่กับสองนะครับ ผลปรากฏว่า ตามลูกศรมานะครับ อ่าผลปรากฏว่า ตรงๆก็คือเก้าสามนะครับ เลขที่จะเอาไว้เสี่ยงดวงชุดเดียวเลยเก้าสามเพราะว่ามันเด่นครับเด่นคือแต้มสองนะครับเก้าบวกสามเท่ากับสิบสอง ก็คือแต้มสองมันจะเด่น ทีนี้นะครับ ผมก็ถ้ามั่นใจมากผมผมก็จะเอามาไว้ เดี่ยวๆเลยนะเอาเก้าสามนี่ลงมานะครับ เก้าสาม อ่าที่เหลือก็จะเอาหลักร้อยมาใส่นะครับ หลักร้อยมาเป็นเลขเจ็ดนะครับแล้วก็คือเลขเก้าอ่า นะครับเก้าสามอีก อ่าหลักร้อยเก้า ทีนี้เราก็มาทำการบวกแต้มดูนะครับ เจ็ดบวกเก้าบวกสามมันเท่ากับแต้มแต้มเก้า แต้มเก้านี่เราไปดูแต้มรวมนี่ครับไม่มีเลข เลขห้ากับเลขสามนะครับตัวเด่นไม่มีเลย เก้าบวกเก้าบวกสาม แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งก็ไม่มีครับในนี้ ทีนี้พอมันไม่มีในตรงนี้ เราก็ไปดูแต้มในนี้นะครับ มีแต้มเก้ากับแต้มหนึ่งไหมในในแถวแต้มรวมเนี่ย ผลปรากฏว่ามันมีแต้มหนึ่งนะครับ เราก็จะชี้ชัดได้เลยว่า เลขตัวนี้คือ เก้าเก้าสามนี่ จะเป็นชุดเด่นนะครับ จะเป็นชุดเด่นนะครับ ต่อไปนะครับก็โยงลงมาอีกครับเลขเก้าสามตัวเดิม เป็นสองชุดนะครับเราจะหาแต้มแต้มห้ากับแต้มสามนี่นะครับ แต้มห้าก่อนนะครับอ่า เก้าบวกสาม เก้าบวกสามเท่ากับสิบสองนะครับสองไปบวกอะไรตัวหลังนะครับเฉพาะสองตัวหลังนะครับสองไปบวกอะไรได้ห้า เนี่ยครับได้ห้าคือตัวเนี้ยสองไปบวกอะไรได้ก็คือสองบวกสาม มันก็จะบังคับเป็นเลขสามที่จะมาหลักร้อยนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นชุดเด่นอีกชุดนะครับ ผมก็จะลงไว้ ต่อไปนะครับเก้าสาม เก้าบวกสามเท่ากับสิบสองครับ แล้วทีนี้ เราจะทำให้มันเป็นแต้มสาม ได้ยังไง ก็คือ เก้าไปบวกสามเท่ากับสิบสองครับ สองบวกอะไรแล้วได้สาม ก็คือสองบวกหนึ่ง มันก็จะเท่ากับว่าเลขหนึ่ง จะต้องถูกบังคับมาในหลักร้อยนะครับ มันก็จะเป็นชุดเด่นอีกชุดนะครับ ชุด ชุดเด่นมีทั้งหมด หนึ่งสองสามนะครับ เก้าเก้าสาม สามเก้าสาม หนึ่งเก้าสาม ส่วนตัวกันนะครับถ้าท่านไหนที่ว่าทำสูตรแล้วมันชนภายในนี้นะครับ ก็เตรียมจัดได้เหมือนกันนะครับ หรืออาจจะ จัดไปกลับด้วยก็ได้ครับเป็นเจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เก้าสามสามเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า สามหนึ่งหนึ่งสาม ประมาณนี้นะครับ ถ้าสูตรเดินตามที่เราคิดมันก็คงจะดีนะครับ อันนี้คือทำแบบวัดดวงไปเลยนะครับ แบบว่าไม่ต้องเดินอะไรมากมาย คือเดินแค่งวดเดียวผมก็เอามาทำคิด ได้ครับ ได้เลขเด่นตามที่เห็นนะครับ เราจะมาดูนะครับว่าเลขตัวที่ชน เนี่ยที่มีเจ็ดมีเก้ามีเจ็ดมีเก้ามีสามมีหนึ่งเนี่ย ภายในในร้อยสิบหน่วยนะครับร้อยสิบหน่วยเนี่ย เราสมควรที่จะวิ่งรูดตัวไหน ก็เรามาลองลองจะเช็คดูนะครับว่าเจ็ดอ่ามาดูเลขเจ็ดกันนะครับหนึ่งหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร ชนสี่สูตรนะครับ เลขเก้าเหรอครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตร อ่าเลขเก้ามีห้าสูตรนะครับจำไว้ก่อน เลขสามนะครับมีหนึ่งสูตรมีสองสูตร เลขหนึ่งนะครับหนึ่งสูตรสองสูตร สามสูตรสี่สูตรเลขหนึ่งมีสี่นะครับ ผมขอสรุปว่า เลขเก้านะครับเด่นที่สุดนะครับมีสามหลักเลยชนสามหลัก หนึ่งสองสาม เพราะฉะนั้นตัวที่เด่นก็จะเป็นแถวเก้านะครับ เฉพาะสองตัวนะครับ สรุป สรุป สปปจุดลาว เจ็ดเก้า เก้าสาม เก้าหนึ่ง นี่ครับ สรุปสปปลาววันจันทร์ ที่ยี่สิบเก้านี้นะครับมี เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เก้าสามสามเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ส่วนตัวที่เน้นมากที่สุดคงจะเป็น ตัวนี้นะครับ เก้าสาม เพราะว่า มันวางตรงตำแหน่งเลยนะครับเนี่ยครับ เก้าคือหลักสิบ แล้วก็สามคือหลักหน่วย แต่ว่าเด่นรองอีกตัวหนึ่ง ที่เมื่อกี้ที่ผมนับนับคะแนนรวมนะครับเลขหนึ่งมันชนสี่นะครับชนสี่ตำแหน่ง นะครับ ชนสี่สูตรหนึ่งสองสามสี่นะครับ รองอ่าเท่ากันกับเลขเก้านะครับ หนึ่งเอออ่ารองกับเลขเก้านะครับเลขเก้าชนหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสูตรเลขหนึ่งหนึ่งสอง สามสี่สี่สูตร ตัวรองอีกตัวนึงก็ต้องเป็น อ่าเก้าหนึ่งนะครับ อ่า นี่นะครับ สรุปสปปลาวเด่นที่สุดเก้าสามรองเก้าหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้กันนะครับ สุดท้ายขอฝากไว้นะครับข้อมูลชุดนี้ อนุญาตให้นำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สนับสนุนรัฐบาลนะครับสปปลาว ถ้าชอบ คลิป นี้ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมานำเสนอข้อมูลให้ชมใหม่นะครับสวัสดีครับ